เอาใครจะได้เฮ้ยเฮ้ยกลับหัวกลับหัวเอลิท ไป เรียบร้อยไปเลยทุกคนไปเลยเอาใครจะได้เฮ้ยเฮ้ยกลับหัวกลับหัวเอลิทโอ้ย โอ้ใครไปก่อนไว้เต้ไว้ไอ้จัดเจ้าเองเฮ้ยนำหน้าเต้ใครว่านำหน้าเต้อะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไหวว่ะไอ้นี่ไหวว่ะ เอาเลยวะเอาเลยวะไอ้บ้า เฮ้ยไอ้เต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 ้ เฮ้ยเต้ว่าไงเต้แต่ว่าเมื่อกี้เห็นไอ้นี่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 เฮ้ยน้องนี่ไหวว่ะโอ้โห สุดยอดเลยน้องพุ่งไปเลยน้อง อีก100 เมตรน้องโอ้ย อย่าผิดพลาดนะน้องอย่าผิดพลาดนะเฮ้ยเฮ้ยใครแซงไปวะใครแซงไปวะไอ้เต้เหรอไอ้เต้เหรอ โอ้ยเต้ก่อนว่ะโอ้ยเต้ได้เต้ได้ เต้ได้เต้ได้ทุกคนเต้ได้ โอ้โห ใครที่โหลเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โหเทอร์โบเทอร์โบมอไซค์จะไปสู้รถสปอร์ตได้ไงน้อง เออ ไอ้หมาเพิ่งจะมาถึงอ่ะ เรียบร้อยทุกคนน้องเต้ได้ทุกคนน้องเต้ได้ ออกกันเลยครับออกกันเลยเต้มได้